นักเรียนมาพบกับครูพี่ยุ้ยอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ 11 นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เรื่องการวัดความยาว นักเรียนอยากจะวัดกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าวัดอย่างไรวัดยังไง นั้นนักเรียนก็ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ไม้บรรทัดจะพาน้องๆมาสนุกสนานกับการวัดความยาว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันนะคะ อาจจะฟังดูยากสักหน่อย แต่จริงๆแล้วไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ น้องๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้พลอยเขากำลังทานอาหารอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ค่ะ โอ้โห ดูท่าทางน่าอร่อยจังเลยนะคะ แต่เอ๊ะดูเหมือนน้องพลอยเขากำลังสงสัยอะไรบางอย่าง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันหน่อยนะคะ ว่าพลอยเขาสงสัยเรื่องเกี่ยวกับอะไร บางทีอาจจะเป็นเรื่องเดียวกับที่น้องๆกำลังจะเรียนต่อไปนี้ก็ได้นะคะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเกิดว่าหนูจะวัดความยาวของช้อนคันนี้ แต่หนูไม่มีไม้บรรทัดเลย ลอยจะใช้อะไรมาวัดแทนได้หรอคะ
ลูกก็ลองสมมุติของรอบๆตัวเรานี่แหละ ขึ้นมาชิ้นหนึ่งให้มีความยาว1หน่วย อย่างเช่น ให้ก้านไม้ขีดไฟ แทนความยาว1หน่วย แล้วลูกก็เอาก้านไม้ขีดอันนี้ วัดความยาวของช้อน อย่างช้อนคันนี้มีความยาวเท่ากับ4ก้านไม้ขีดไฟหรือ4หน่วย หรือลูกจะลองวัดความยาวของอย่างอื่นดูก็ได้นะ อย่างตะเกียบของพ่อวัดแล้วยาว6ก้านไม้ขีดไฟหรือ6หน่วย ยางลบของลูกยาว2หน่วย ส่วนตะหลิวของคุณแม่ ยาวกี่หน่วยกันนะ
เอ ดูเหมือนว่าตะหลิวของคุณแม่จะวัดได้7หน่วย แล้วเลยออกมานิดนึงนะคะคุณพ่อ แล้วอย่างนี้เราจะบอกว่าตะหลิวของคุณแม่ยาวกี่หน่วยดีนะ
ตะหลิวของคุณแม่อันนี้ยาวประมาณ8หน่วยจ้า ในการวัดความยาวของสิ่งของต่างๆนั้น หากวัดได้ไม่เต็มหน่วย ความยาวที่วัดได้จะเป็นความยาวโดยประมาณจ้า
โอ้โห ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอคะ เอ แล้วสิ่งของที่เราสามารถนำมาเป็นหน่วยกลางในการวัดได้นั้น นอกจากไม้ขีดไฟ ยังสามารถใช้สิ่งของอะไรได้อีกบ้างคะพ่อ
จริงๆแล้วก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะจ๊ะ มีสิ่งของมากมายที่เราสามารถนำมาใช้เป็นหน่วยกลางในการวัดความยาวได้จ้ะ ยกตัวอย่างเช่น ก้านไม้ขีดไฟ หลอดดูด แถบกระดาษ ดินสอ หรือไม้บรรทัดก็ได้จ้า ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของสิ่งของที่เราต้องการจะวัดนะจ๊ะพลอย
เข้าใจแล้วค่ะ อย่างนี้ถ้าพลอยจะวัดความยาวของโต๊ะตัวนี้ พลอยก็น่าจะเลือกใช้หน่วยกลางเป็นไม้บรรทัด หรือไม่ก็หลอดดูดใช่ไหมคะ เพราะโต๊ะตัวนี้มีความยาวพอประมาณเลยทีเดียวค่ะ ถ้าพลอยเลือกใช้ก้านไม้ขีดไฟ สงสัยคงวัดกันนานเลยทีเดียวนะคะ
พลอยเก่งมากจ้ะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ เอ แล้วถ้าพลอยจะวัดความสูงบ้างล่ะคะคุณพ่อ พลอยจะต้องใช้วิธีไหนเหรอคะ
เหมือนกันจ้ะลูก แต่ลูกอาจจะเปลี่ยนของที่มาใช้แทนความยาวหนึ่งหน่วยเป็นอย่างอื่นแทน เช่น ก้อนอิฐ อย่างเช่น ถ้าลูกจะวัดความสูงของตู้เย็น ลูกก็เอาก้อนอิฐมาวางเรียงกันขึ้นไป เห็นไหมลูก ตู้เย็นสูงตั้ง8หน่วยแน่ หรือโต๊ะเครื่องแป้ง เราก็ใช้อิฐมาเป็นหน่วยในการวัดความสูงได้ เห็นไหม โต๊ะเครื่องแป้งนี้สูง5หน่วยจ้า
โอ้โห งั้นคุณพ่อวัดความสูงของพลอยให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ้าพลอย 1 2 3 4 5 6 7นี่ไงจ๊ะ พลอยสูงเท่ากับอิฐ7ก้อนหรือ7หน่วยนั่นเองจ้า
โอ้โห ดูน่าสนุกจังเลยค่ะคุณพ่อ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะพลอย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ คราวนี้พลอยก็วัดความยาว หรือความสูงของสิ่งต่างๆได้เยอะแยะเลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า พี่ไม้บรรทัดว่าพลอยกับน้องๆ มาตอบคำถามแสนสนุก ไปกับเกมการวัดความยาวของพี่ไม้บรรทัดกันเถอะค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆ มาดูภาพต่อไปนี้ และช่วยบอกความยาว หรือความสูงกันนะคะ ค้อนยาวกี่หน่วย ค้อนยาวกว่าแปรงสีฟันกี่หน่วย ของสิ่งใดมีความยาวสั้นที่สุด พลอยสูงเท่ากับอิฐกี่หน่วย ดอกไม้สูงกว่าตุ๊กตากี่หน่วย ของสิ่งใดสูงรองลงมาจากชั้นวางของ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย พี่ไม้บรรทัดว่าน้องๆคนเก่งต้องทำได้กันแน่ๆเลย ในครั้งหน้า พี่ไม้บรรทัดจะพาน้องๆไปสนุกกันอีกค่ะ แต่คราวหน้านี้น้องๆจะได้สนุกสนานกับการวัดระยะทางนะคะ แล้วไว้พบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไงคะชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่า การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเราวัดแบบไหน นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลองไปหัดวัดนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมท้ายบทเรียนโดยทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม2นะคะ หน้า 14 ถึงหน้า 23 ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายลงไลน์ส่งครูนะคะ คุณครูรออยู่นะคะ